แสลไลด์ค่ะดังนั้นใครพร้อมจะแลนสไลด์ไปกับเพื่อนไทยขอเสียงเลย20ทุ่มนี้คุณเบียร์ชอบนโยบายอะไรที่สุดครับเติมเงินในกระเป๋าพี่น้องข้างล่างถามพี่น้องข้างล่างถามที่ว่าจะเติม20,000เนี่ยเริ่มเติมวันนี้เลยไหมไหนใครอยากให้เติมวันนี้ไว้ขอเสียงหน่อยครับบอดี้ยังไม่ได้เพรอิงยังไม่ถึง16พี่ท้อนบอกว่า จนมา8ปีแล้วช่วยเติมวันนี้เลยได้ไหมแต่ว่าไม่ใช่สัญญาว่าจะให้แต่เป็นนโยบายที่เราทำได้จริงถ้าพี่น้องอยากพิสูจน์ครับเลือกเพื่อไทยแบบแลนสไลด์ทำได้แน่นอน,นอครับ้องค่ันผู้ประสัยท่านถัดไปเลยไหมพี่อปอท่นนี้เป็นสุภาพบุรุษประชาธิปไตยเป็นผู้รักประชาธิปไตย วันนี้เขาก็ยืนหยัดอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยถึงแม้ว่าชีวิตเขาจะล้มลกคุกคานเป็นทั้งสอสอเป็นทั้งรัฐมนตรีและก็เป็นทั้งรผู้ <c oughs> ต้องหาผูงหาและวันนี้เขาอยู่กับพี่น้องชาวรรยองที่นี่แล้วค่ะพะ อนุมัติโครงการอนุมัติก็ประมาณนู้นมันมีเต็มไปหมดอ้างมาไปในฐานะนายกรัฐมนตรีคนก็ถามมาหาเสียงว่าอย่างนี้บอกผมไม่ได้มาหาเสียงนะที่านไม่ได้มา ปีที mm. Luckily, <con c ertain ly> ่ผ่านมาแต่มันเรื่อยดีขึ้นมันจะดีขึ้นในปีที่เก้าและปีต่อๆไปใช่ไหมวันี้เขาสิครับประโยชน์มันจะอายกันเหนียบอะไรกันนักหนาวันนี้ฤดูการเลือกตั้งวันสองวันนี้ก็จะยุบสภามาพบประชาชนบนเวทีพักการเมืองก็บอกนโยบายเขาบอกสิ่งที่เราตั้งใจจะทำวันนี้แหละคือการหาเสียงถามผมว่าเขาจะ สิบยี่หรือยีสองผมไม่ทราบแล้วก็ไม่สนใจแล้วเหลือไม่กี่วันคุณยุบเอาตามสบายแต่ผมมีเรื่องใหญ่จะประชาสัมพันธ์ให้รับทราบขณะนี้พันที่แน่ใจว่ายังไงพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาแน่ภายในสองสามวันสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือร้านขายประทัดทั่วประเทศไทยยดขายมดสูงสที่ได้งนจะายพื้นดิน ว่าขณะนี้คนไปซื้อประทับตุนไว้ข้างบ้นานกลว่าวันไหนยุบสภาจุดประทับเลยวันนั้นเลยค่ะคนเอกประยุทธ์จันโอชากำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่วันยุบสภาจะมีคน พูดกันมาแต่ผมนึกนึกดูกกกกผมว่าจะไปหาซื้อไว้สักแผ่สงแผ่มานันเดียวเพื่อเหลือเพื่อซักเด,ยเดียว่ขายเดียยวแต่ก่อนที่จะสนทนากันต่อวันนี้โดยเนื้อแท้ความเป็นจริงสุภาพสตรีคนหนึ่งซึ่งถือธงนำพักเพื่อไทยเคียงข้างนายแพทย์ชน,นันเคียงข้างคุณเสษฐาและคณะพบะพากี้อง มาขั่วทุกภูมิภาคตั้งใจจะมาพบพี่น้องตรงนี้ด้วยแต่ด้วยสภาวะร่างกายการตั้งครร์กำลังจะเต็มครบ8เดือนต้นสัปดาห์หน้าพี่น้องครับขอได้โปรดเข้าใจความจำเป็นคุณแพรทองทานชินวัตรว,วันนี้ไม่ใช่คุณแม่ขอร้องละครับแต่คุณหมอขอร้อง ว่าไม่สะดวกกับการนั่งรถเดินทางไกล,ไกลใจเธอนอยู่ที่นี่จิตวิญญาณและความมุ่งมั่นในการทำงานแก้ปัญหาประชาชนอยู่ที่นี่ตบมือให้กำลังใจคุณเธอตรอไครับและเพื่อแสดงออกต่อพี่น้องว่าแพทองฐานจินวัตยังเคียงข้างพี่น้องตลอดเวลาผมก็จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ติดต่อแล้วให้เธอส่งเสียงมาสนทนากับพี่น้องประชาชนขอได้โปรดเข้าใจนะครับถ้าสภาวะร่างกายไม่ติดขัดวิจรารณาญาณของแพทเธอมาแต่แม้หอบอกว่าอย่าพ่งมาแต่เสียงก็จะมาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับแั่คู่นะครับพีพ่น้อง ผมก็ต้องพอให้ดีแล้วฝืนไปมืออายุยุกครับติดใจครับเสียงสุภาพสตรีเสียงหวานเสียงแพรงทางแน่นอนไม่ใช่เสียงไปรุ์ครับสวัสดีครับคุณดวงเองครับสักครู่นะครับสักครู่เสียงยังจะเชิญพูดดีดีครับเชิญครับสวัสดีครับ รู <Read> ้เลยครับประยุทธ์เล็บเปล่าไม่รู้นะเผมเปิดเปิดสปีดฟอนอยู่แต่ว่าเสียงมันอาเชิญคุณผู้หญิงพูดอีกครั้งครับอันนี้เลยชัดเจนแล้วครับชัดเจนเลยครับเชิญต่อตอนนี้เลยครับ เลยไม่ให้เดินทางไกลค่ะแต่ขอส่งใจไปให้ ผมยืนอยู่บนเวทีร่วมกับคณะของพรรคเพื่อไทยผมมาปาศัยระยองหลายครั้งไม่เคยมีครั้งไหนคนมากมายล้นหลามเท่าครั้งนี้เลยครับรคุณอุณ้งอิงครับแล้วทุกคนที่มาเนี่ยเขาบอกว่า อยากมาเจอแพรทองทานแพรทองทนันไม่ได้มาวันนี้ไม่เป็นไรแต่ไม่อยากเจอประยุทธ์อีกต่อไปทำไงดีครับเอาละครับเือว่าคุณยิงจะได้พักผ่อนนะครับมีอะไรจะเพิ่มเติมในช่วงท้ายนี้กับพี่น้องชาวระยองไหมครับ ยอมใครตัดสินใจเด็ดขาดจะเลือกเพื่อไทยไรสไลฟ์ขอเสียงหน่อยเสียงอีกเลยคุณนุ้งยิ้ครับตอนนี้เสียงดังไม่ได้มีใครได้ยินเสียงทั้งมวลชนเสียงคุณนุ้งยิ้นะครับตอนนี้ครับโอ้โค่ะสนใจมากเลขอพูดครับ พี่น้องที่เคารพครับรัฐธุรกิจนี่ก็ไม่ธรรมดาโทรศัพท์นี่สามารถโทรหาว่าที่นายกได้เหมือนกันครับพี่เศรษฐาพี่มีเบอร์โทรนะครับผมจะบันทึกไว้ก่อนพี่น้ี้ผมจะโทรหาว่าที่นายกจากอันเลือกตั้งเท่านั้นแหละครับไอ้ประเพชรไปยึดอำนาจเข้ามาแล้วเขียนกติกาสื่อตัวอำนาจดจ้างหลายพันผมก็ไม่มีวันโทรหา แปดปีมันเกินพอที่ผมถามตรงๆนะครับในบรรยากาศพบค่ำแบบนี้ใครยังคิดว่าอยากจะให้ประยุทธ์อยู่ต่อยกมือผมดูหน้าทีครับที่ถอว่าะรนะครับแต่ใทีมงน้ไปถ่ายรูปส่งให้ร่างทรงดูครับผมถือว่าท่านองโดนของครับแปีเป็นนี้เป็นสินกันไปทัวใครเป็นหนี้ยกมือขนาดมืดๆยังเป็นหนี้กันทุกคน รัฐบาลพักนี้ทั้งต้นทั้งดอกให้3ปีไ <Yeah. S 1> ม่เียงไม่ต้องใจแล้ว <Yeah. S 1> ปีแรกนีแหละครับภ <Yeah. S 1> ายในหนึ่งปีแรกที่พักเพือไทยเป็นรัฐบาล <Yeah. S 1> ไนโยบา,ายที่คุณเศรษฐาประกาศไว้เมื่อสักครู่นี้เ <Yeah. S 1> งินในกระเป๋าเงินดิจิตอลจะไหลามาเทมาเขา้ากระเป๋าคนไทยผู้ถือบัตรประชาชนตั้งแต่อายุ16ปี ไม่ใช่16ปีแห่งความหลังแต่จะเป็น16ปีแห่งความหวังร่วมรืองราเป็นถามว่าทำไมต้องเอาเงินเข้ากระเป๋าดิจิตอลเข้ากระเป๋าเงินจริงๆได้ไหมไม่ได้เพราะ8ปีที่ผ่านมาคนไทยกระเป๋าเงินจริงแหกหมดแล้วกระเป๋าเงินดิจิตอล เขาให้ได้จับจ่ายใช้สอยสินค้าอบายมุไม่ให้ซื้อไม่ให้ขายรวยโครงการนี้แต่จะซื้อสินค้าที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีพสำหรับใช้ในการเกษตรน้องตัวเลขเงินคุณเศรษฐายังไม่บอกหมอพร้มนินก็ยังไม่บอกหมอชนน่านก็ยังไม่บอกหมอสองคนไม่บอกผมเป็นคนไข้ผมจะบอกได้ยังไง อกแต่ว่าผมคิดเอาแบบบ้านบ้านนะพี่น้องคิดแบบบ้านบ้านว่าเงินนี่เขาจะให้แล้วเขาให้เวลาใช้หเดือนเวลาใช้เงิน6เดือนมันจะให้เจ็ดแปดร้อยไะให้พวกนั้นได้อย่างไรมันต้องขอสมควรเละผมว่าทำ่าไหมครับต้องไ้ใช้เงินภายใน6เดือนใส่มาพันห้าจะใช้ได้นะครับ ไม่รู้ลนะผมเอาแบบผมแบบนี้แล้วนโยบายนี้พี่น้องถ้าเป็นคนอื่นประกาศพี่น้องอาจจะไม่เชื่อแต่ถ้าเพื่อไทยประกาศให้เชื่อไว้เลยครับเพราะตั้งแต่ปีสี่ทีประกาศแล้วทําได้ทุกนโยบายไม่ต้องถามว่าหาเงินจากไหนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมีปัญญามหาต่างไปทันใช้ก็แล้วกัน กระตุ้นเศรษฐกิจของภาพเพื่อไทยเปิดโอกาสให้คนไทยตั้งแต่อายุ16กปีมีส่วนร่วมรัฐบาลจะหาเงินแล้วให้ทันช่วยกันใช้ใช้ใช้ใช,ช้ตอนนี้บัตรประชาชนใครขาดไปต่อบัตรประชาชนใครหายไปแจ้งความแล้วทำไมให้ใช้บัตรประชาชนไปกาเพื่อไทยแล้วรอเอาบัตรประชาชนรับเงินดิจิตอลเพื่อไทยเข้าไทย ไข่ป่วยหายใจไม่เงินกำลังมาและกำลังจะได้ใช้ออกไทยย้อนกับเพื่อไทยมาสินค้าที่ขึ้นราคายอ,อยู่จะต้องมีกลไกลจัดก,การควบคุมไม่ให้ประชาชนเดนรับรองว่าเพื่อไทยมาประชาชนจะมีชีวิตสุขสบายสินค้าราคาจะเหมาะสมตามเหตุตามผลและเป็นทางตามกลไกตลาด ก็ขึ้นยาก็ขึ้นมาบ้าก็ขึ้นยาบ้าถูกอย่างเดียวลูกจะได้ใครยาบ้าไม่พอมันยังเอากัญชาใส่มือลูกหลาเด็กกัญชาเป็นยาไม่ว่าแต่เด็กูกัญชามันทั่วบ้านทั่วเมืองพาระยองที่ผมเป็นห่วงรพระภัยมันนี้ทีนั้นได้เกิดลุกนั้นเลยได้น,นั้นตรงปีน้ำเกิดลูกนี้เพ่อเพ้อพากัน,น,น,นมันนี้นั่งดู่กกัญชา นี่และผมก็นึกขึ้นได้ในทะเลระยองนี่ผมเห็นนะเห็นหัวดำเมือคือปากหลักอยู่ในทะเลทเลําทชนี่คือน้าผีเสื้อสมุทรนางยักษ์ในตำนานแห่งวรรณคดีสุนทรภู่ไม่น่าเชื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปีมันปรากฏมีอีกต้นหนึ่ง ในทะเลระยองเนี่ยนายผีเสื้อสมุทรในทำแหน่งรัฐบาลนายผีเสื้อประยุทธ์นางผีเสื้อสม,มุทรทำท่าอย่างนี้พระหวงพระอภัยมณีนายผีเสื้อประยุทธ์ทำท่าแบบนี้พระหวงกวีนาย อยากนั่งปอรอมานั่งวันเด็กเอะแต่หลังเลือกตั้งให้พักเพื่อไทยเข้าเข้าไปทำงานดีกว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงตะโกนเรื่องราคายางพาราพี่น้องสมัยก่อนผมเคยเป็น,ปร,นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เคยเป็นเหมือนกันนะครับรัฐมนตรีแต่เข้าใจใบฝ่าย,ายรถเข้าใจว่าเป็นผู้ต้องหาดีกว่ามันเลยจับขังเราขังเรา เมื่อตั้งเงนเสร็จก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะครับขึ้นเวทีนี่มาเป็นผู้ช่วยช่วยใครช่วยหัวชนงานหัวชงงานมาช่วยแต่ตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยเงินเสรผมเห็นปัญหาพี่น้องสมัยนั้นเนี่ยราคายาง90 80 100วิ่งขึ้นขึ่นลงอยูนะครับพี่น้องบาลส่วนปิดถนนที่นครศรีธรรมราชเขารถตำรวจมีการแหก่นานหั ไม่เอาครับโล8 0โล90ไม่เอาปฏิวัติมาหลือ5โล100เฉยผมเองพน้อตำแหน่งผมก็ยืนดูอยูหมกันผมก็ไม่นึกว่าอยากได้แบบ5้าโลร้อยตรู้ว่าอยากได้แบบนั้นผมทำห้ตั้งแต่ตอนนั้นพี่น้อง ยางาพาราทั่วประเทศราคาห้าหกโลร้อยมาตลอดเมื่อปีสีสีนายกทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรีเห็นว่าประเทศสามประเทศอาเซียนไทย,ยเซีามาเลเซียเป็นประเทศผู้ผลิตได้ส่งออกยางาพารามากมีสุดในโลกแล้วถูกเขากดราคาถูกเขาเล่นเกมปั่นราคาเพื่อเอาเปรียบเกษตรกรและประเทศผู้ผลิตอย่างนี้ได้ยังไงนายกทักษิณพินไปคุยกับอินโด พินไปคุยกับมาเลเซียจัดตั้งบริษัทร,ร่วมคุณสามประเทศเรียกว่าเอาโก้แล้วก็กำหนดนกลไกราคายางพาราจากโล1ิบแปดสบาทขึ้นราคาทะลุโลละร้อยกว่าถึงร้อยสบาทตทา่อทันเลยสมัยผมผมยืนยันว่ายุทธศาสตร์สำคัญของอยางพาราเยอดออย่างหนึ่ง ก็คือต้องเพิ่มปริมาณการใช้ในประเทศผมเดินทางไปที่ตะบลกร,รุงหันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวันดนครศรีธรรมราชประกาศจะเอายางพาราทำรรถนนเวลานั้น ยางในสต๊อาของรัฐบาลมีแสนปาร์ตันผมบอกว่า,าเอาทำถนนทั่วประเทศไม่ส่งออกแม้แต่กิโลเดียวผมไปประกาศที่รัพเปอร์วันเล่ประเทศจีนกลับมาเมืองไทยภายในเจ็ดวันราคายางขึ้นเจ็ดบาทครับที่หนึ่งรถเขาตกใจครัวเราจะไม่ขายไหมแต่ว่ามีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองผมไม่ได้ทําต่อและถนนเส้นนักก้นจไม่เกิดมารู้ทีหลังหลังการปฏิวัติ ว่าเขาใช้ยางพาราทำถนนโครงการพาราซอยให้ท้องถินเอาอยางพาราเป็นส่วนผสมทำถนนเป็นพาราซอยสมชื่อครับคือมันเอาไปซอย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 แล้วกายเป็นกินต์นะโครงกานะรกถ้าเพื่อไทยกลับมาคนไกราคายางพาราจะอยู่ในมือประเทศพมา่า ถ้าเพื่อไทยกลับมานายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะเป็นเซลแมนขายยางพาราและผลิตผลทางการเกษตรให้ประชาชนแบบนี้เอาไหมได้ไหมเลื่อกทักไหนก็นั้นแหละจะไปห่วงอะไรนักหนากับทักเก่าแก่พักเดิมคนายองท่านเลือกอย่างเดิมจะได้นายกคนเดิมนะครับ ถ้าไปเข้าใจว the ่าเลือกพักคเดิมแล้วจะได้หัวหน้าพักนั้นเป็นนายกเวลาทําโพอยู่ไทยไทยทุกทีนี่โพเขาชี้ว่าเพื่อไทยนี่จะเป็นรัฐบาลวันนี้นีดาโพบอกว่าทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อเพื่อไทยได้มาแล้วร่วม50% 50%้าคํถ้าคำนวณเป็นตัวเลขก็ได้แล้ว250ที่นั่นพี่น้องพอเห็นขาปั๊บ เป็นผนเป็นใรโทรมาถามผมวันนัตมุตท,ทำไมในโคได้แค่250เราต้องการสามร้อไม่ใช่เลยก็สองรอยห้าสวันนี้และจะไป350ในวันลงคะแนนพอดนี้มันต้องค่อยๆตีขึ้นไปตีขึ้นไปขาดอยู่แต่คะแนนคนระยองนี่แหละไม่รู้เตายังไงเตาเพื่อไทยทั้ง5เขตไหม ดูแลพี่น้องข้าเก็นเอาได้เอาได้พี่น้องครับจังหวัดนี้มี่แปลกอยู่อย่างเลยนะผมไปปลาัยมาทั่วประเทศท่านเชื่อผมไหมผมเป็นคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนเวทีปลาัยไม่น้อยไปกว่าใครไปกว่าใครอะแต่เพิ่งเห็นนี่แหละครับเป็นจังหวัดเดียวนะครับที่สอสอลงได้ห้าคนนามสกุลเดียวกันสี่คนไปเอาใจหมดนะครับ จะเว้ไปเขตหไม่ดูต่างหน้าทำไมเ้ยจังหวัดระยองหรือโรงเรียนสาธิตครับผมไม่เข้าใจเอาสะเต็มทีมเชียวแต่ก็เอาละครับเป็นสิทธิ์ของเขากฎหมายไม่ห้ามเขาก็ลงได้แต่จะเลือกไม่เลือกเป็นสิทธิ์ของเราท่านว่าไหมจะเลือกพักเก่าอีกไหม เลือกพรรคเก่าได้ประยุทธ์เลือกพรรคไหนก็ได้ประยุทธ์เลือกเพื่อไทยไล่ประยุทธ์กับพวกลับไม้เลยแต่ต้องเลือเดินเลือกนะครับแล้วพรรคเก่าพรักเดิมที่ฉันเคยเลือกไม่ได้เหลือเป็นสภาพเดิมแล้วต่เห็นไหมลช่เขาแตกกันเป็นเสียงเสียงกระจุยกระจายหมดแล้วทีแรกนกล่าวหาพรรคคู่ต่อสู้ตลอดมา ว่าเป็นพวกใช้เงินใช้เงินอยู่ไปอยู่มาตายไปว่าคนพักนั้นใส่กันเองเนะคร <c oughs> ับวันก่ <c oughs> อนค <c oughs> ุณชวนบอกว่า